สวัสดีครับ 100.5 เจาะหุ้นครับ วันนี้เอาหุ้น 5 ตัวครับ หุ้น 5 ตัวนี้เนี่ยณสถานการณ์ที่ตลาดเป็นลักษณะอ่อนตัว ผมเลยหาหุ้นที่เราควรจะถือ เราควรที่จะซื้อ เราควรที่จะมีอยู่ในพอร์ตนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วนะแล้วราคาสูงกว่านี้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่มีเนี่ยราคานี้เป็นราคาที่น่าชี้ชวนที่น่าจะลงทุนสำหรับหุ้นตัวเหล่านี้ใน 5 ตัวนี้นะครับ มันเป็นหุ้นกึ่ง monopoly มันเป็นหุ้น ที่มีแนวโน้ม วงจรชีวิต Life Cycle Product เนี่ยอยู่ใน stage ที่ increasing return นะครับ increasing return หมายถึงว่ามีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อไปข้างหน้า ระยะเวลาของการเติบโตเนี่ยมันคงเป็นระดับระยะเวลาประมาณอีกสัก 5 ปี 10 ปี 20 ปีข้างหน้า เพราะนั้นวันนี้อยากให้เพื่อนนักลงทุน ลองพิจารณาดูครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ช่วยกรุณาเก็บเข้าพอร์ต แล้วถือยาวๆหน่อย จะอาจจะแบ่งการซื้อการถือเป็นระยะ2ระดับ ระดับแรกครึ่งหนึ่งถือไปอีกครึ่งหนึ่งไว้ใช้จ่ายกับชีวิตครับ ก่อนที่จะไปดูหุ้น 5 ตัว ไปดูกับคุณจอครับว่าเป็นยังไงบ้างครับคุณจอครับ
ครับมาดูนะครับอย่างแรกมาดูดาวโจนส์กันดาวโจนส์เองต้องบอกนะครับว่าช่วงสั้นเป็นขาลงนะครับแต่ก็ตามขาลงของดาวโจนส์เองยังมีการลุ้นกันว่ามันจะมีการฟื้นให้เราเห็นไหมภายใน6สัปดาห์นี้เรามาดูนะครับหลังจากทรัมป์เข้ารับตำแหน่งดูซิว่าดาวโจนส์จะฟื้นหรือจะร่วงต่อนะครับถ้าดาวโจนส์ฟื้นเราจะเห็นการขึ้นดาวโจนส์เนี่ยผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ยระดับ10 วัน 25 วันขึ้นไปได้นะครับพูดง่ายๆว่าต้องผ่านประมาณ 43,000 ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ตอนนี้ดาวโจนส์ที่ 42,500 โดยประมาณนะครับแต่ก็มีการไหลลงระวังว่าการลงดาวโจนส์ระวังว่าถ้าเกิดลงมาสัปดาห์หน้าหลุดใต้ฐานล่าสุดคือประมาณ 41,800 เมื่อไหร่ระวังครับอาจจะลงมาแถวระดับ 41,000 ได้ถ้า 41,000 เนี่ยยังเอาไม่อยู่เนี่ยอันตรายมากเลยเนื่องจากว่าเหตุการณ์ดาวโจนส์เนี่ยจะเลวร้ายเพราะหลุด 41,000 การหลุดค่าเฉลี่ยระดับ 200 วันและหลุดค่าเฉลี่ยระดับ 10 เดือนด้วยนะครับ ส่วนตัวของเส้นเด็กเองนะครับถ้ามาดูเส้นเด็กเองจะพบนะครับเส้นเด็กเองเนี่ยต้องบอกว่าภาพเนี่ยอาจจะดูแย่กว่าโจนส์ด้วยซ้ำนะครับเส้นเด็กเองในกราฟแบบเดย์ชัดเจนเลยเป็นภาพของการที่ยอดฐานเตี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ประมาณพฤศจิกาปีแล้วเนี่ยเขาไหลลงมาตลอดนะครับถึงจะมีโอโซบ้างแต่โอโซแล้วเซ็ตก็เด้งไม่มากนักนะครับเด้งสั้นๆส่วนใหญ่เด้งมาเจอค่าแนวต้านค่าเฉลี่ย10 วันหรือ25 วันไม่ผ่านแล้วมันจะย่อตัวลงต่อถ้าเราจะมาดูกันต่อว่าเอ๊ะถ้ามันหลุด1340 แล้วเนี่ยมันจะไปไหนต่อนะครับถ้าเราพยายามจะดูแนวรับถ้าหลุด 1340 ชัดๆเนี่ยแนวรับถัดไปเป็นแนวรับที่เราดูในกราฟแบบมันจะเห็นเลยครับว่ามันมีฐานชัดๆเนี่ยนะครับจะเป็นฐานอยู่ใกล้ประมาณ 1273 โดยประมาณจะเป็นฐานใหญ่นะครับของกราฟระดับมันนะครับ และถ้า 1273 รับไม่อยู่เนี่ยนั่นหมายความว่าจะลงมาหาใกล้ๆฐานระดับใกล้ๆ 1,200 จุดละนะครับแต่ก็ตามเนี่ยความหวังพอมีครับถ้าดาวโจนส์เนี่ยฟื้นไปขาขึ้นเนี่ยเซ็ตจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องขึ้นตามบ้างนะครับแต่เซ็ตเองถ้าหวังจะเป็นขาขึ้นอย่างน้อยเขาต้องผ่านประมาณ 11,410 ขึ้นไปได้เป็นอย่างน้อยมันถึงมีโอกาสลุ้นของการที่จะฟื้นขาขึ้นได้นะครับ ส่วนตัวของ ค่าบาทบ้างค่าบาทเองในช่วงนี้เนี่ยเป็นแนวโน้มที่ต้องบอกว่าโน้มหลักของค่าบาทค่าอ่อนการอ่อนค่านะครับตอนนี้เดินหน้าอ่อนค่าไปเนี่ยตอนนี้ที่ 34.7 ละก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะขึ้นทดสอบระดับ 35 นะครับบอกกันเลยว่าถ้าบาทอ่อนค่าไปถึง 35 แล้ว เกิดทะลุต่อไปอ่อนค่าต่อไปเกิน 35 เนี่ยมาอาจกดดันเซ็ตของเราย่อตัวลงต่อได้ง่ายเลยนะครับแต่ก็ตามแต่ใกล้ 35 เนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญเพราะใกล้ยอดเดิมด้วยอาจจะมีการแข็งค่ากลับบ้างในช่วงสั้นๆนะครับแต่ก็ตามการค่าขั้นบาทยังไม่ผลมากนักถ้าแข็งค่าแล้วยังไม่หลุด 34 ลงมาอาจเป็นการแข็งค่าชั่วคราวแล้วอ่อนค่าใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนตัวของน้ำมันครับน้ำมันเองตอนนี้เดินหน้าแผ่ขึ้นเต็มตัวนะครับน้ำมันเองจากเดิมทีที่แกว่งๆด้านล่างนะครับอยู่แถว 76 70 เนี่ยตอนนี้ไม่ละไม่แกว่งออกข้างละเลือกข้างบนเลยไประดับ 80 81 เรียบร้อยแต่ถึง 80 81 แล้วก็มีสถานการณ์เกิดโอเวอร์ระยะสั้นนะครับทำให้เกิดอาการพักตัวลงมาล่าสุดพักตัวที่ระดับ 79 นะครับแต่ก็ตามนั่นเป็นการพักตัวขาขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คงเป็นพักตัวคราวจะขึ้นต่อนะครับใกล้ๆที่เป็นสำคัญคือค่าเฉลี่ย10วันแถว 78 77 นะครับลงมาแถว 76 75 แล้วถ้าจะพลิกเป็นขาลงยากหน่อยเพราะว่าต้องหลุดระดับ 74 น้ำมันเบนหนีการขาลง ส่วนตัวทองคำ ถ้ามาดูกันเนี่ยทองคำตอนนี้แกว่งอยู่ในกรอบเดิมอยู่นะครับกรอบเดิมเนี่ยถ้าพูดถึงกรอบกว้างของเขาคือกรอบบนสุดคือ 2725 นะครับกรอบล่างก็คือประมาณ 2,600 หรือลงอีกทีก็คือประมาณ 2580 โดยประมาณนะครับตอนนี้ก็อยู่ในแกว่งอยู่ในกรอบอาจจะค่อนข้างไปทางกรอบบนหน่อยเพราะว่าตอนนี้อยู่เหนือค่าเฉลี่ยทุกเส้นนะครับแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 2676 โดยประมาณตอนนี้ถ้าขึ้นข้างบนต่อก็ต้องผ่าน 2,700 ขึ้นให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปลุ้นการทะลุยอด 2725 โดยประมาณครับ ส่วนตัวของตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin เองต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ย Bitcoin เองเนี่ย เป็นภาพของการชะลอตัวนะครับเป็นการแกว่งออกข้างในกรอบที่กว้างพอสมควรและทำแบบนี้มาตั้งแต่ประมาณปลายปีนะครับถึงปัจจุบันก็แกว่งออกข้างอยู่แล้วกรอบล่างอยู่ใกล้ 90,000 กรอบบนเนี่ยอยู่ใกล้ประมาณ 10,500 โดยประมาณนะครับถ้าจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยอย่างน้อยสุดเอาละเริ่มต้นเอาตัวเลขแบบ กลมๆก่อนจากตอนนี้ 98,000 ต้องผ่าน 100,000 ให้ได้ก่อนจาก 100,000 แล้วค่อยหวัง 150,000 105,000 ขออภัยจาก 105,000 ผ่านไปได้ค่อยหวังการขึ้นทะลุ 101,000 นะครับแต่กรณีของการไหลลงถ้าหลุด 90,000 เมื่อไหร่เล็งไว้เลยว่าอาจจะต้องมารอดูรับใกล้ๆประมาณ 85,000 คือค่าเฉลี่ย 75 วันนั่นเองครับ ส่วนตัวของ Bitcoin แล้วมาดูกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกเราดูวันนี้คือกลุ่มของพลังงานเลยครับพลังงานต้องบอกว่าโดยเฉลี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยพลังงานเองเป็นขาลงนะครับเป็นการเล่นแบบขาลงอย่างชัดเจนว่ามันลงมาเห็นชัดๆตั้งแต่ช่วงประมาณตุลาแล้วก็ไหลลงมาตลอดย่อหันเตี้ยลงตลอดเด้งสั้นๆบ้างในระหว่างทางก็เป็นการเด้งเจอในต้าน10วันที่ไม่ผ่านแล้วก็ไหลลงมาต่อแล้วไม่ได้เป็นขาลงเฉพาะกราฟแบบ day นะครับดับมันเองก็เป็นขาลงนะเช่นเดียวกันดับมันเองก็หลุดค่าเฉลี่ยทุกเส้นเช่นเดียวกันนะครับในแง่พลังงานเองต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยลงมาต้องบอกว่าหลุดใต้ฐานสำคัญเรียบร้อยฐานสำคัญที่เคยเกิดตอนปี 20 เนี่ยจะมีช่วงประมาณตุลาปี 20 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17,000 กว่าๆนะครับเป็นรับแรกตอนนี้ 17,001 หลุดใต้ฐานนี้ไปแล้วถ้ายังคงหลุดต่อไปเนี่ยอาจจะลงไปถึงฐานของโควิดเลยฐานโควิดเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆ 14,000 13,000 นะครับซึ่งตอนนี้เขาลุ้นว่าจะฟื้นตัวได้เร็วไม่ลงลึกขนาดไปถึงช่วงโควิดนะครับ
ครับวันนี้เอาหุ้นตัวไฟฟ้านะฮะ ผมคิดว่าเป็นตัวที่เพื่อนนักลงทุนน่าให้ความสนใจและเก็บหุ้นไว้ในพอร์ต เป็นตัว GULF ครับสาเหตุที่อยากต้องให้การเก็บ GULF เนี่ยเป็นเพราะว่าในแง่ของตัวกราฟเนี่ยผมทำทั้ง day ทั้ง week ทั้ง month ถ้าท่านดูที่ month เนี่ยระดับราคาต่ำสุดของตัว GULF เนี่ยจะยืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ 45 บาท 45 บาทนะฮะด้วย PE ค่ะปัจจุบันเนี่ย PE เล่นอยู่ที่ประมาณ 30 เท่านะ30 35 เท่า Earning per share ของเขาในงวด 9 เดือนเนี่ยได้บาท 22 สตางค์ ถ้าทั้งปีเนี่ยจะได้ประมาณบาท 50นะฮะบาท 50เนี่ยด้วย PE ประมาณ 35 เท่า 35 เท่าเนี่ยแล้ว PE ของตัว GULF เมื่อ 35 เท่าเนี่ยมันเท่ากับปีไหนมันเท่ากับย้อนหลังไป 7 ปี ความหมายของผมคือตัวกราฟขณะนี้ที่ราคาที่ PE เป็นราคาเมื่อ 7 ปีที่แล้วที่ระดับราคาอยู่ประมาณ 45 บาท ความหมายของผมคือถ้าเราซื้อตรงนี้เนี่ยกราฟที่ระดับราคาตรงนี้แล้วเนี่ยแล้ว PE ขยับ Earning per share มันขยับทุกอย่างขยับ Earning per share จะขยับได้ไงในเมื่อกราฟทำธุรกิจไฟฟ้ากราฟทำหลายธุรกิจนะหลายธุรกิจมากนะครับมีอย่างน้อยๆก็ 4-5 ธุรกิจที่ทำรายได้เข้ามาเนี่ยจะทำให้ Earning per share ของเขาสูงขึ้นทำให้ PE เนี่ยจะมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้ PE ตอนนี้อยู่ที่ 35 เท่า PE ที่เคยสูงสุดของตัวกราฟเนี่ย PE อยู่ประมาณ100กว่าเท่าเราไม่ต้องเล่น100กว่าเท่าฮะเราเล่น 35 เท่าไป 50 เท่า Earning per share บาทหนึ่งก็ได้ 50 บาท Earning per share บาท 50 ได้ 75 บาท Earning per share 2 บาทได้ 100 บาทของตัวกราฟครับเพราะนั้นถ้าเราซื้อกราฟถือไปสัก 2 ปี 3 ปี ผมว่าปี 70 เนี่ยนะตอนนี้อยู่ที่พ.ศ. 2168 ปี 70 เนี่ยกราฟไม่แน่ การเดินทางของราคาหุ้นของตัวกัฟจาก earning per share จาก PE จากแนวโน้ม นี่มองถึง trend line trend line หมายถึงว่ามองถึงเทรนของการเติบโตของตัวกราฟเนี่ยมีการเติบโตอาจจะไม่ถึง100ฮะ แต่ไปถึง 70 75 บาท 80 บาท มีโอกาสความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับ เพราะนั้นถือหุ้น 3 ปีสำหรับตัวกราฟผมว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจตัวหนึ่งครับ น่าจะเก็บไว้ในพอร์ต GULF ครับกราฟครับ
ครับ มาดูนะครับจากกลุ่มนี้แล้วมาดูกลุ่มของโรงพยาบาลมานะครับ กลุ่มโรงพยาบาลเองจะเห็นนะครับว่าปรับลงมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายตุลาจนถึงตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะครับแล้วการปรับลงเขาเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งหลุดใต้ฐานเดิมลงมาตรงแถวๆ 5,400 ที่ 5353 นะครับโดยประมาณ แต่เห็นนะครับว่ามันก็มีการเด้งสั้นระหว่างทางเมื่อ oversold เมื่อไหร่ก็มักจะมีเด้งสั้นแต่เด้งสั้นส่วนใหญ่แล้วจะชนแนวต้าน10 วันที่ไม่ผ่านแล้วก็ไหลลงมาใหม่นะครับ ในส่วนของภาพแนวโน้มของกราฟมันเนี่ยเห็นว่ากลุ่มโรงพยาบาลเองก็ถือว่าช่วงนี้ลงมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าหลุดค่าเฉลี่ยทั้ง10 20 เดือน 25 เดือน 75 เดือนนะครับตอนนี้ถ้ายังลงต่อคงต้องไปดูแนวรับหลักตรงค่าเฉลี่ยระดับ200 เดือนและตรงประมาณ 4,500 กับแต่แถวประมาณ 4,000 โดยประมาณครับ
วันนี้ผมเอาหุ้นตัวโรงพยาบาลตัวแม่ มาตัวหนึ่งครับเมื่อกี้นี่ตัวพ่อนะครับกราฟเป็นตัวพ่อในกลุ่มของไฟฟ้าเอานี้ตัวแม่ฮะ BDMS ครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นตัวแม่เพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยหลุด คนที่เป็นแม่เนี่ยมักจะทำอะไรเพื่อลูกได้อยู่ตลอดเวลา ในแง่ของ BDMS เนี่ยมีลูกเยอะไปหมดทั้งทั่วประเทศเลย ระดับราคาหุ้นนะขณะนี้นะฮะที่ยืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ33 บาทเนี่ยมันใกล้เคียงกับราคาเมื่อปีพ.ศ. 2520 2520 นะฮะปีนี้เราเล่นกันอยู่ที่ปีพ.ศ. 2500ขอประทานโทษคศ. 2520 ปีนี้เราเล่นคศ. 2525 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นลงมาที่ระดับ33 บาทราคาต่ำสุดนั้นอยู่ที่30 บาทครับ เพราะนั้นตัว BDMS เนี่ยในแง่ของ PE ค่อนข้างต่ำฮะ ราคาบ้าง ในราคาของตัวหุ้นนะราคาหุ้นณปีพ.ศ. 2530 นะครับพ.ศ. 2535 พ.ศ. 2540 ราคาต่ำอยู่ประมาณอยู่เนี่ย30 บาท 35 บาทยืนอยู่ตรงนี้ขณะนี้ราคาลงมาค่อนข้างลึกครับ ผมว่าปัจจัยที่เราควรจะมีหุ้นตัวนี้อยู่ในพอร์ตเนี่ยเป็นเรื่องของโรงพยาบาลทั่วประเทศ เศรษฐกิจขึ้นรายได้จะรับรู้มากขึ้นตัว C ทำงานมากขึ้น จะมีรายได้มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะสถานการณ์ปัจจุบัน ยารักษาโรคโรงพยาบาลเจ็บป่วยไข้ยังไงก็ต้องไปหาหมอฮะ แล้วหมอ ที่ควบคุมทั่วประเทศ คือ BDMS ครับราคาหุ้นล่ะ30 บาทครับโดย PE Earning per share อยู่ที่ประมาณ75 สตางค์ปีหนึ่งก็ได้บาทหนึ่งนะบาทหนึ่งก็จะ ถ้า PE 30 เท่าก็ 30 บาท เป้าหมายคือ 30 บาทครับ ท่านจะขาย 30 บาท 35 บาท 40 บาท ในอีก 3 ปีข้างหน้า ผมว่า เป็นเรื่องที่ ใกล้ที่จะเอื้อมถึงครับ เพราะนั้นที่ระดับราคา 23 บาท ระดับราคา 25 บาท เป็นระดับราคาที่น่าสนใจสำหรับ BDMS ครับ
ครับ จากกลุ่มโรงพยาบาลแล้วนะครับ มาดูกลุ่มต่อมาคือกลุ่มของ ICT ครับ ICT เองนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ICT เนี่ยย่อตัวมาเยอะเลยนะครับ จากเดิมทีที่ ICT เป็นกลุ่มสวนตลาดอยู่ พอมาเข้าช่วงประมาณ มกราเนี่ย ICT เนี่ยลงมาค่อนข้างจะลึกเลยนะครับเพราะลงมาตั้งแต่ ช่วงจริงแต่ปลายปีแล้วก็ไหลลงมา แล้วตอนนี้เนี่ยเห็นนะครับว่ามันพยายามที่จะฟื้นตัวโดยการสร้างฐานยกสูง แต่ยังไม่สามารถขึ้นชนะยอดเดิมได้นะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อว่า ICT ที่จะฟื้นเนี่ยคงต้องผ่านยอดเดิมไม่ได้อยู่ตรงประมาณ 201โดยประมาณตอนนี้ 196 นะครับ แต่ภาพก็คือเป็นภาพการพยายามสร้างฐาน และภาพเป็นเหมือนกับสร้างฐานยกสูงนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามยังถือว่ากลุ่ม ICT ถึงแม้จะย่อลงบ้าง แล้วก็พยายามที่จะสร้างฐานยกสูงเนี่ยโดยภาพรวมก็ถือว่ายังเก่งกว่าหลายกลุ่มนะฮะที่ไปขาลงชัดๆไปแล้วนะครับ
ครับวันนี้เอาหุ้น จริงๆแล้วไม่อยากเลือกหุ้นนี้นะแต่จำเป็นต้องเลือกคือ Advance ครับ ทำไมถึงไม่อยากเล่นหุ้นนี้ เพราะว่า Life Cycle Product เนี่ยเวลาเราผมสอนสื่อหรือไปเรียนกับอาจารย์มาอาจารย์สอนสื่อให้ผมแล้วผมมาถ่ายทอดต่อเนี่ย เขาจะพูดถึงวัฏจักรธุรกิจครับ Life Cycle Product มีอยู่ 4 Stage Stage 1 Stage 2 Stage 3 Stage 4 Stage 1 เริ่มต้น Stage 2 Increasing การเติบโต Stage ที่ 3 Boom คืออยู่ในคลองตลาดแล้ว Stage ที่ 4 พอบูมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะ declining จะอ่อนตัวลงมา Advance นั้นอยู่ใน stage ที่ 3 แต่การ stage ที่ 3 ของตัว Advance เนี่ยมันแตกต่างกับหุ้นตัวอื่นๆ ในแง่ของการที่กับอุตสาหกรรมอื่นในแง่ของการที่ Advance ไม่หยุดอยู่ที่แค่ stage ที่ 3 shift ไปทำ cloud shift ไปทำด้านอื่นๆ เพิ่มมากขึ้น เข้าไปทำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบ้าน เข้าไปทำ หนังเข้าสู่บ้าน ตอนนี้คู่แข่งมีอยู่แค่ 2 รายฮะ เป็นกึ่ง monopoly นะฮะ มีแค่รายใหญ่เพียงแค่ 2 รายเท่านั้น คือ Advance กับ True Advance กับ True ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ Advance เป็นบวก ผลการงานเป็นบวก แต่ True ผลงานเป็นลบ เพราะนั้นกลุ่มที่ให้ความสนใจกับตัว Advance คือตัวสถาบัน สถาบันทั้งภายในภายนอก แนวโน้มตัวธุรกิจล่ะ ไปเดินหน้าต่อเนื่องจาก stage ที่ 3 แทนที่จะเป็น stage ที่ shift ลงกลับเป็น stage ที่ 3 แล้วเริ่มต้นในชีวิตใหม่ เข้าสู่ stage ที่ 1 ใหม่ เข้าสู่ stage ที่ 2 ใหม่ไปทำ cloud ไปทำธุรกิจใหม่ๆ เพิ่มเติม สิ่งที่น่ากลัวของตัว Advance นะตอนนี้คืออะไร PE ครับ PE ของ Advance เนี่ยขึ้นมาเล่นที่ระดับประมาณ 45 เท่า ซึ่งค่อนข้างสูง ระดับราคาหุ้นขณะนี้ยืนอยู่ที่ประมาณ 280 ใกล้ ถ้ารอได้ แอดวานซ์นั้นที่ระดับราคาประมาณในอดีตนั้นขึ้นมาจาก200ขึ้นมา250และขณะนี้ใกล้300ถ้ารอได้ต่ำกว่า250ลงมาใกล้บริเวณ200น่าสนใจเก็บแอดวานซ์มากครับ ท่านซื้อแอดวานซ์แล้วท่านจะต้องไม่ต้องคิดอะไรอีกในอีก10ปีข้างหน้า เพราะแอดวานซ์จะมีการเติบโตไปในการทำธุรกิจใหม่ในการรับรู้รายได้ใหม่ monopoly ใหม่ นี่คือหุ้นแอดวานซ์ครับเป็นหุ้นที่ท่านควรจะมีในพอร์ต และเป็นหุ้นที่ increasing return กลับมาใหม่ครับผม Advance ครับ
ครับ ดูกลุ่มของพวกขนส่งบ้างนะครับ ในขนส่งเองถ้าเรามาดูจะเห็นนะครับว่าขนส่งเองในช่วงนี้เนี่ยภาพใหญ่เป็นขาลงนะครับแล้วเป็นการลงที่เห็นเด่นชัดตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วนะครับแล้วตอนนี้ยังเป็นภาพของการที่สร้างยอดฐานเตี้ยลงอยู่นะครับและภาพหลักขึ้นในกราฟของกราฟแบบเดือนจะพบนะครับว่าหลุดค่าเฉลี่ย10 25 75 เดือนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงมาใกล้กันว่าค่าเฉลี่ย200 เดือนอยู่แล้วรับค่าเฉลี่ย200 เดือนเนี่ยจะใกล้กับฐานเดิมที่เคยเกิดตอนโควิดด้วยนะครับตอนโควิดเนี่ยเขาลงมาที่ระดับใกล้ๆประมาณ250นะครับแล้วก็เด้งกลับรอบนี้ก็ต้องลุ้นแล้วครับตอนนี้อยู่278เนี่ยมันจะล่วงมาถึงฐานเดิมแถว250หรือจะหลุด250ลงไปหรือเปล่าครับ
หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นท่องเที่ยวครับ จริงแล้วหุ้นท่องเที่ยวตัวนี้เป็นการเล่นแบบ seasoning คือฤดูกาล คำว่าฤดูกาลก็คือเป็นหุ้นท่องเที่ยวพอหุ้นท่องเที่ยวเนี่ยช่วงเทศกาลของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยควรจะเล่นแต่วันนี้เอามาเรียนนำเสนอเพราะมันเป็น monopoly ฮะ หุ้น AOT ครับหุ้นสนามบิน แล้วสนามบินเนี่ยมีรายการรับรายได้ต่อเนื่องแต่เนื่องจากมันเป็นเดือน มกราคมซึ่งมันเป็นเหมือนยังบินอยู่ฮะแต่มันจะไม่ชุกเหมือนอย่างท่องเที่ยว ระดับราคาหุ้นและ PE เนี่ย PE นั้นอ่อนตัวลงมาเล่นที่ระดับราคาข้างล่างระดับราคาข้างล่างขนาดนี้อยู่ที่ระดับราคา50กว่าบาท57บาทราคาต่ำสุดเนี่ยในรอบ5ปีที่ผ่านมาคือ50บาทครับ เพราะนั้นหุ้นตัวนี้คือหุ้น AOT ถ้าระดับราคาลงต่ำกว่า55บาทลงมาโปรดกรุณาครับเก็บหุ้นเพราะทุ่งท่องเที่ยวตัวนี้มันเป็น monopoly ครับเครื่องบินลงต้องลง AOT ฮะมันลงอย่างอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้น AOT ท่านอาจจะเล่นรอบท่านอาจจะถือเป็นระยะกลางหรือเล่นรอบช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาแล้วขายมกราแล้วปีใหม่ ปีหน้าก็ซื้อกรกฎาจนถึงธันวาหน้าฝนคนซื้อ AOT หน้าขายคือหน้าหนาวปลายหนาวเข้าสู่หน้าร้อนขาย AOT ครับเป็นหุ้นเล่นรอบครับ AOT ครับราคาซื้อ50ขาย70 75 บาทซึ่งเป็นราคาสูงสุดครับ AOT เล่นได้ทุกรอบครับเล่นได้ทุกปีเพียงแต่ว่าท่านต้องจำให้ได้ว่าควรซื้อหน้าฝนของ AOT ครับ
ครับมาดูกลุ่มสุดท้ายวันนี้นะครับดูค้าปลีกครับค้าปลีกเองนะครับจะเห็นภาพของการที่กระโดด gap ลงนะครับจะเห็นว่ากระโดด gap ลงมาตอนช่วงธันวานะครับแล้วเป็นการกระโดด gap ลงจากกลุ่มของชุด CP แหละนะครับในข่าว CP ทำให้กระโดด gap ลงหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการไหลลงมาตลอดนะครับเป็นภาพการเต้นลงซึ่งไม่แตกต่างจากภาพของเซ็ตนะครับที่เป็นขาลงไปนะครับแต่ก็ตามเนี่ยในกลุ่มของค้าปลีกเองจะเห็นนะครับว่ามีภาพของการที่ลงมานะครับดับมันที่หลุดค่าเฉลี่ยทั้ง 10 25 75 200 เดือนเลยนะครับและตอนนี้ก็ลงมาทดสอบใกล้ๆกับฐานเก่าตรงโควิดพอดีเลยตรงฐานโควิดเนี่ยเขาอยู่ใกล้ประมาณ 27,000 บวกลบตอนนี้อยู่ใกล้ 27,000 โดยประมาณเลยก็ยังต่อสู้อยู่ใกล้ๆ 27,000 บวกลบเนี่ยจะรับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่เนี่ยแสดงว่ามันลงลึกกว่าตอนโควิดซะอีกนะครับ
ครับวันนี้เอาหุ้น 7-Eleven นะ CPALL แต่ CPALL นะปีนี้เนี่ยมันเป็น CPALL ซึ่งอยู่กับภาวะเศรษฐกิจที่แย่ลง มีข่าวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องทำให้ระดับราคาหุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงมาจากระดับราคาประมาณ70 บาท มาเหลือที่ระดับ60 บาทหุ้นตัวนี้จึงเหมาะที่จะเล่นตามเทคนิคสัญญาณเทคนิคครับ หุ้นตัวนี้ถ้าสัญญาณเทคนิคมีการปรับตัวลงต้องขายและถ้ามีการปรับในทิศทางที่เพิ่มต้องซื้อขณะนี้ สายสัญญาณทางเทคนิคไม่ว่า Day Week Month เป็นลักษณะอ่อนตัวนะฮะอ่อนตัวมาหาจุดรับที่บริเวณที่ระดับ50 บาทครับเพราะนั้น CPALL ต่ำกว่า55 บาทมาถึงระดับ50 บาทน่าสนใจครับไม่น่าจะลงต่ำกว่า50 บาทเพราะสายสัญญาณนี้เป็นสายสัญญาณระดับปีย้อนหลังไป7ปีเต็ม ที่ระดับราคา50 บาทหลังจากนั้นแล้วจะมีการปรับตัวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นราคาเป้าหมายในทิศทางเพิ่มขึ้นคือระดับราคา60 บาท65 บาทและ70 บาทครับนี่คือหุ้น CPALL ครับหุ้น5ตัวแตกต่างกันนะครับ3ตัวแรกไม่ว่าจะเป็นกัฟไม่ว่าจะเป็นตัว BDMS หรือ Advance ซื้อเก็บในพอร์ตถือระยะยาว5ปี10ปี20ปี สบายใจแต่ถ้าเป็นหุ้นของตัว AOT ต้องเล่น Seasoning กรกฎาจนถึงมกราและถ้าเป็น CPALL การแข่งขันจะเยอะมากขึ้นครับและถ้าจีนบุก CPALL อาจจะเหนื่อยมากกว่านี้ก็ได้นะครับต้องระมัดระวังเล่นตามกราฟครับวันนี้ผมสุเชษฐ์ สุขแท้ครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฎ์ครับ
ขอเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าคุณทำเข้ารับตำแหน่งแล้วเราจะรู้ว่าบทบาทอะไรที่จะกระทบกับอุตสาหกรรมไหนบ้างครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันครับวันนี้ลาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ